สวัสดีครับ FC ลุงป่องมงคลโคราชที่รักที่เคารพทุกท่านครับ เราจะมาคุยกันเรื่องหวย ช่องนี้ชมลุงพลขอหวยมีเรื่องหวยอย่างเดียวนะครับ ออกไปแล้วนะครับวันที่ 1 กันยายน 2566 สรุปแล้วว่าหวยผมไม่ถูกแล้วกันนะครับ เอาสั้นๆ ไม่ถูกคือไม่ถูกผิดคือผิด ถูกคือถูกเราจะไม่มโนนะครับ จะไม่มโนเข้าข้างตัวเองนะครับ ผิดคือผิดนะผิดแล้วกาเลยนะครับเนี่ยทั้งล่างทั้งบนไม่เข้านะครับทั้งล่างทั้งบนไม่เข้าวันที่ 1 กันยายน 2566 ที่ผ่านมานี่แหละนะครับ ไม่เข้านะครับ ผิดเป็นผิดถูกเป็นถูก เราตรงไปตรงมาไม่มโนไม่อ้อมค้อม ไม่นู่นไม่นี่ ไม่ยกตัวอย่าง ไม่ยกเหตุและผลไม่ยกอะไรใด ๆ ทั้งนั้นนะครับ เพื่อที่จะเข้าข้างตัวเองนะครับ ผิดเป็นผิดนะครับ ผิดทั้งล่างทั้งบนนะครับ 1 กันยายน 2566 เราก็จะไม่อธิบายเยอะผิดคือผิดไปเลย เราไม่ต้องมาเอาจากตรงนั้นตรงนี้มานะครับ อันนี้มาคุยกันเรื่องใหม่นี่แหละ ในเมื่องวดที่ผ่านมาวันที่ 1 กันยายน 2566 เนี่ยมันผิดนะครับ มันผิดก็คือมันผิดนะครับ ไม่เข้าเลยทั้งล่างทั้งบน แต่งวดนี้ผมยืนยันนะครับ ยืนยันในฐานะผู้ที่ใบ้หวยมาร่วม 30 ปีเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ ดูเทปผมได้นะครับ ก็ถ้ามันผิดไปแล้วอย่างนี้นะครับ งวดที่จะออกเนี่ยวันที่ 16 กันยายน 2566 เนี่ยจะต้องถูกนะครับ จะต้องถูกแน่นอน ยืนยันว่าถูกนะครับ ไว้ผมจะไม่เคยผิดกัน 3 งวดติดกัน 2 งวดติดกัน ไม่ค่อยมีนะครับ เป็นไปได้น้อยมาก ถ้าผิดงวดที่ผ่านมาแล้วคือวันที่ 1 กันยายน 2566 เนี่ยงวดวันที่ 16 กันยายนเนี่ยถูกแน่นอน แต่งวดนี้มันก็จะเท่าเดิมอ่ะเลขมันจะเยอะไปหน่อยอย่าไปตกใจเรื่องเยอะเดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปให้ฟังแล้วกันนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ หนังสือหวยนะครับ3ตัวเข้าตัวเดียว มีเลข 4 เลข 5 เลข 6 นะครับ มีเลข 4 เลข 5 เลข 6 นะครับ ชอบตัวไหนล่ะ ชอบตัวไหนเอามาตัวเดียว ชอบตัวไหนเอามาตัวเดียวนะครับ ชอบตัวไหนเอามาตัวเดียว คัดเอามาตัวเดียว หรือว่าผมเรียกมันว่า3ตัวเข้า1ตัว3ตัวเข้า1ตัวของหนังสือหวยนะครับ หลัก 4 หลัก 5 หลัก 6 นะครับ เรียงเลยนะครับ ใช่ไหมเดี๋ยวจะผิดนะครับ ใช่นะครับ หลัก 4 หลัก 5 หลัก 6 เลข 4 เลข 5 เลข 6 นี่ครับ หนังสือหวยให้มานะครับจะแม่นๆ พยายามทำตามที่ผมแนะนำแล้วกันนะครับ อย่าไปคุยกันเองในวงนะครับ สนทนาหวยนะครับ ไปนู่นไปนี่ไปงั้นไปนี้ไปคิดเองทำเองเหมือนผู้พิพากษาน่ะไม่ฟังนะครับ รายละเอียดผมให้ทุกเทปนะครับ ตรวจสอบผมได้นะครับ ทุกเทปเลย ผมบอกว่า3ตัวเอามาตัวเดียว3ตัวเข้าตัวเดียวนะครับ อย่าเอาไปควบกันใดๆทั้งสิ้นอย่าไปเฝเอง อย่าไปอะไรเองนะครับ แล้วงงเดี๋ยวก็จะอธิบายในเทปไปทุกเทปไปแหละนะครับ3ตัวเอามา1ตัวเท่านั้นชอบตัวไหนเอามาตัวนั้นนะครับ หนังสือหวยให้มาเลข4เลข5เลข6นะครับ เอามาตัวเดียวลุงป่องมงคลละมีอะไรล่ะงวดนี้นะครับ มีอะไรมาโชว์เขา งวดนี้ของลุงป่องมงคลก็ได้ เลข6เลข3เลข0ของลุงป่องมงคลได้เลข6เลข3เลข0สังเกตดีๆนะครับ เลข6มันตรงกันนะครับ เลข6มันตรงกันกับหนังสือหวยนะครับ เลข6มันตรงกันกับหนังสือหวย มันจะมีอภินิหารไหม นะครับ เดี๋ยวมาคุยกันในเทปนี่แหละนะครับ ลุงป่องมงคลได้เลข6เลข3เลข0 3ตัวเอามาตัวเดียวเหมือนกัน3ตัวเอามาตัวเดียว3ตัวเข้าตัวเดียวนะครับ เน้นตรงนี้แล้วฟังดีๆนะครับ อย่าไปคิดเองเองตอบกันเองในวงสนทนาของท่านน่ะ มันผิดนะครับ มันจะผิด ผิดแล้วเสียตังค์นะครับ เงินทองหายากด้วยนะครับ ฟังดีๆ พยายามเปิดเทปทวนเทปด้วยนะครับ ลุงป่องมงคลได้เลข6เลข3เลข0หนังสือหวยได้เลข4เลข5เลข6เลข6ตรงกันนะครับ เลข6ตรงกันนะครับ3ตัวเอามาตัวเดียวคัดมาไว้ใส่ในกระดาษขาวไว้ก่อน เรียนทุกรอบเรียนทุกเทปนะครับ บอกกันทุกเทปนะครับ มาเรียงไว้ก่อนเราชอบตัวไหนของลุงป่องมงคลเอามา เราชอบตัวไหนของหนังสือหวยเอามา เอามาตั้งไว้ก่อนคนละบรรทัดนะครับ อย่าเอาไปรวมกันนะเอามาตั้งไว้ก่อนคนละบรรทัด เดี๋ยวหาตัวใส่นะครับ ตรงนี้ แล้วตอนนี้มันก็เกี่ยวกับเลขประจำวันด้วยนะครับหวยออกวันที่16กันยายน2566มันตรงกับวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ก็จะได้เลขประจำวันเลข4เลข7นะครับ เลขประจำวันวันเสาร์หวยออกวันเสาร์16กันยายน2566เนี่ยครับ ก็จะมีเลข4เลข7นะครับหนังเขาเรียกว่าเลขประจำวันโหราศาสตร์เกี่ยวข้องด้วย ท่านไม่ต้องถามกลับมานะครับ เกี่ยวข้องยังไงอะไรยังไงนะครับ เกี่ยวด้วยครับเกี่ยวด้วยเลขประจำวันนะครับ ได้เลข4เลข7นะครับ แล้วก็นี้หวยก็จะมีมาทั้งหมด42ตัวนะครับ เอาใกล้ๆเลยครับ เอาใกล้ๆเลยนะครับ เดี๋ยวท่านจะไม่เห็นไม่ชัด42ตัวนะครับ42ตัว นะครับ42ตัว ก็ ท่านว่าจะมีอะไรคัดออกมาแล้วนะครับ สมมุติว่าคัดออกมาแล้วจากหนังสือหวยหนึ่งตัว แล้วคัดออกมาจากลุงป่องมงคลหนึ่งตัว แต่หกมันตรงกันนะครับหกมันตรงกัน ถ้าผมชอบส่วนตัว ส่วนตัว ส่วนตัว ผมจะชอบหลักหกนะครับ ผมจะชอบหลักหกเพราะมันตรงกัน แล้วมันอาจจะมีพระอภินิหารนะครับ หลักหกดูมุมจอนะฮะมุมจอขีดเส้นไว้นะผมคัดออกมาแล้วให้ รู้สึกจะมี12ตัวนะ มีเยอะหน่อย มีเยอะหน่อย เยอะแต่ถูกครับ เยอะแต่ถูก มันเยอะยังไง ผมมาคุยเรื่องตรงนี้ก่อน บางท่านคอมเมนต์มา โทรศัพท์มาส่วนตัวก็มีนะครับ ก็แนะนำไปแล้วมันไม่เยอะหรอกครับหวยอ่ะมันไม่เยอะมัน42ตัวก็จริง สำหรับคนเรียนไปแล้วหลายครั้งหลายเทปแล้วว่าสำหรับคนที่ ไม่เป็นงานเป็นการอะไรเลย มือใหม่หัดขับอย่างเงี้ย มือใหม่หัดแทง นะครับนำไปแทงสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับ ทางแอปไลน์ก็ได้นะทาง ขออภัย ทาง อะไรล่ะ ลืมกระเป๋าตังค์เป๋าตังค์เป๋าตังค์นะครับ80 บาท 80 บาทเอง นะครับ80 บาท ไม่มีร้อยไม่มีร้อยกว่าหรอกครับ แทงได้นะครับนำไปแทง สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ เป็นแนวทางเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ มาคุยกันต่อเลย บางท่านบอกว่าเยอะจัง เยอะจัง ก็สำหรับคนมือใหม่ไง คัดไม่เป็นอะไรไม่เป็นนะครับ ก็อย่างนั้น แต่ผมคัดออกอะคัดตัวถูกออกนะ ผมไม่เคยคัดตัวถูกได้สักทีเลยนะครับ ก็นี่แหละคือจะไปคัดออกนะครับ สมมุติว่าท่านชอบหลักอะไรนะครับ หลักอะไร อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟัง ผมชอบหลักหกมันก็มี12ตัวงวดนี้ไง เนี่ยมันก็มี12ตัว ดูตรงมุมอ่ะ ดูตรงมุมนะครับ ดูตรงมุมดีๆนะครับ แต่ถ้าชอบหลักอื่นมันก็มีแค่6ตัว บางอันมันก็มีแค่6ตัวเอง มันจะเยอะตรงไหนล่ะทำไมถึงบอก6ตัวก็ต้องซื้อ6ตัวไง ท่านไปคัดออกปุ๊บคัดออก5ตัวปุ๊บ มันออกตัวที่ท่านคัดทิ้งนั่นแหละ ที่คัดใส่ขยะนั่นแหละนะครับ มันเป็นอย่างนั้นตลอดเลย ผมถึงไม่คัดไงผมคัดเพราะบอกใบ้ท่านทีไรผิดทุกครั้งไงเห็นไหมนะครับ ต้องดูในนี้มันถูกแน่นอนอยู่แล้ว ผมแช่นานๆนะครับให้ท่านแคปหน้าจอไว้ นะครับ เมื่อท่านได้มาแล้วท่านชอบหลักอะไรก็ว่ากันไปตามนั้นแหละใน อะไรล่ะ จะพูดซ้ำแล้วนะครับ จะติดอ่างแล้วนะครับ ในหนังสือหวยอ่ะ3ตัวเอามาตัวหนึ่งลุงป่องมงคลมาตัวหนึ่งอ่ะ ท่านชอบตัวไหนเจ้าท่านก็เอามาเรียงในนี้สิครับ สมมุติว่าท่านชอบหลัก8อย่างเงี้ยเฮ้ย8น่าจะอยู่อีกนะน่าจะอยู่อีกนะก็เอา8แทงดิครับ หลัก8มีกี่ตัวล่ะไล่ดูสิครับ หลัก8อ่ะ มันอาจจะมีแค่ 6 ตัวก็แทงแค่ 6 ตัวไง เหมือนท่านไปได้หวยมาจากชาวบ้านทั่วไปนะมันก็เกิน 6 ตัวอยู่แล้ว ท่านจะบอกว่าหวยผมมากยังไงอ่ะ ผมไม่แนะนำให้ตัดออกนะครับเพราะตัดออกถ้าท่านแทงหลัก 8ท่านก็แทงไปทั้งหมดเลยหลัก 8 ที่มี เขาจะอยู่ในหลักหน่วยก็ช่างหลัก 10 ก็ช่าง ผมอธิบายทุกเทปนะไม่พยายามฟังเทปให้ละเอียดดีๆนะครับ อธิบายทุกเทปนะครับ ว่ามันอยู่หลักหน่วยหลัก 10 ก็คือหลักของเขานั่นแหละแทงไปเลย 6 ตัว ท่านไม่แม่นขนาดที่จะเอาตัวเดียวมาแทงถูกได้อะท่านก็ต้องแทง 6 ตัวนะครับ ซื้อลอตเตอรี่ก็ต้องซื้อ 6 ใบอะครับ นะครับ ไม่ต้องไปกลับด้วย ถ้ามันไม่กลับก็ไม่ต้องกลับ ถ้ามันกลับใน42 ตัวนี้ก็คือต้องกลับตามเขา ถ้ามันไม่มีกลับก็ไม่ต้องกลับนะครับ ผมจะพูดยาวสักนิดนึงเพื่อความเข้าใจนะครับ เดี๋ยวจะทักเข้ามาอีกบางท่านก็โทรศัพท์มาแต่เช้าเลยนะครับ บางวันโดยเฉพาะวันหวยออกเลย นะครับ ก็ไม่ว่ากัน FC ก็ตามมาไม่เคยบอกเบอร์โทรใครนะ แต่ว่าเขาเข้ามาได้ ก็มาทางไลน์กันนั่นแหละ มาทางไลน์นะครับ เราเผยแพร่ทางแอปไลน์ด้วยอะไรด้วยนะครับ เมื่อได้มาแล้วหลักหน่วยหลักสิบมันก็จะมีหลักร้อยจากหนังสือหวยให้ครับ มีหลักร้อยจากหนังสือหวยให้ งวดนี้หลักร้อยคืออะไร หลักร้อยคือเลขอะไร หลักร้อย ตัวนี้จะมาอีกหรือเปล่า ไม่ทราบเหมือนกันหวยก็คือหวยนี่แหละนะครับ หลักร้อยมีเลข2เลข7หลักร้อยมีเลข2เลข7นะครับ7จะมาอีกไหมล่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันหวยก็เป็นธรรมดาของเขาอยู่แล้ว นะครับ บางตัวก็จะออก3งวดติดกัน ไม่ว่ากัน มีหลัก2หลัก7นะครับ ท่านได้2ตัวมาแล้ว2ตัวมาจากไหน คัดมาจากหนังสือหวย1ตัว คัดมาจากลุงป่องมงคล1ตัว นะครับ แล้วจะเอาเลขนี้ไปอยู่กลางไหม หลัก2นี่ไปอยู่กลางไหมหลัก7ไปอยู่กลางไหมหลักอยู่กลางคือหลัก10หรือจะไปอยู่ท้ายไหมนะครับเนี่ยมันก็จะไปรวมกันได้เป็น3ตัว ท่านจะไม่เข้าใจตรงไหนล่ะครับ ในเมื่อคัดมา1ตัวนะครับ เข้าตัวเดียวจากหนังสือหวย แล้วคัดมา1ตัว จากลุงป่องมงคลนะครับ มันมี3ตัว3ตัวเลขก็คัดมา1ตัวที่ท่านชอบเอามาเรียงเป็นบรรทัดบรรทัดไว้ นะครับ แล้วก็เอาเลขประจำวันมีหลักเลข4เลข7เข้าไปดูด้วยไปคำนวณไปดูด้วย แล้วก็มาดูหลักร้อยที่ผมให้คือเลข2เลข7นี่ไง เลข7ก็ไปตรงกับเลขประจำวันนี่ไง ตรงกันเหมือนกันนะท่านจะเอาไปไว้ตรงไหนล่ะ เอาไปไว้หลักหน่วยหรือหลัก10ดีล่ะ มันต้องเสียบอย่างนั้น มันก็จะเป็นเลข3ตัวมาพอดีเป้ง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 ปะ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  ดังปุ้งถูกนะครับ นี่กับมันก็จะต้องมีวิธีการอย่างนี้นะครับ ต้องไต่ตองสักนิดนึง อย่าไปมโนกันเอง อย่าไปคิดกันเองนะครับ ขอให้รวยรวยรวยสวัสดีครับ